โหพี่มิว
อืม
โคตรสวยอ่ะ แต่เดี๋ยวก่อนผมสงสัยอย่างหนึ่ง
ทำไม
ทำไมพี่ต้องพาผมมาที่เนี่ย
ก็คิดถึงไง
คิดถึงอะไร
คิดถึงที่นี่เพราะว่า
อ๋อ
เมื่อก่อนน่ะพี่เคยมาทัศนศึกษาที่นี่ไงแล้วแบบตอนนั้นสนุกมากๆมากับเพื่อนๆก็เลยอยากรู้ว่าตอนนี้ที่นี่จะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
อืม อืม จะว่าไปนี่ก็ครั้งแรกของผมเลยเนี่ยที่ได้มาที่เนี่ย
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกเลย
งั้นก็ดีเลยพี่อ่ะจะพาเรามาเที่ยวที่นี่ที่
สถานตากอากาศบางปู
สถานตากอากาศบางปู
คือก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าหลายๆคนเนี่ยรวมถึงผมด้วยอาจจะเคยได้ยินมาว่าที่บางปูเนี่ยเป็นแหล่งชมนกใช่ไหม
อืม ใช่ชมนก
แล้วก็มีร้านอาหารทะเลอร่อยๆให้ทุกคนกินและอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่รู้ไหมคืออะไร
อืม คืออะไร
เป็นที่เต้นลีลาศครับผม
อืมใช่ครับผมมีแค่นี้เลยครับ
พี่ต้องขัดผมดิ
พี่ต้องขัด
เออ
ไม่ใช่ครับทุกคนไม่ใช่คือที่บางปูเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่า เป็นแหล่งที่มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์มากๆหรือว่าเรียกว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำครับผม
อะไรคือพื้นที่ชุ่มน้ำครับพี่
ไม่บอกได้ไหมครับ
โอเคกลับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
<laughs>
พื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยคือเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่ามีแอ่งน้ำหรือว่ามีน้ำอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ต้องตลอดเวลาก็ได้ไงเช่นห้องน้ำ
อืม ไม่ใช่ห้องน้ำไม่เกี่ยว
อ๋อโอเคเป็นพื้นที่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าเป็นมนุษย์สร้างขึ้นก็ได้ไอ้พวกนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำหมดเลย
อืม อ๋อ แล้วพวกป่าชายเลนที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำไหม
อืม อืมใช่ดิ ก็
อืม
สถานตากอากาศบางปูเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญระดับประเทศเลยนะไม่ใช่สิต้องเป็นเรียกว่าระดับโลกเลยแล้วในประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่ชุ่มน้ำระดับโลกเขาจะเรียกว่าแรมซาไซต์มีหลายที่เลยนะตัวอย่างก็จะมีแบบมีดอนหอยหลอด
อืม
มีปากแม่น้ำกระบี่แล้วก็มีอ่าวพังงา
อืม อืม เอ้าแล้วไงต่อพี่ผมอยากฟังอีก
อยากฟังอีก
อยากฟังอีก
อยู่ๆก็อยากรู้นะ
อยากรู้อยากรู้อีก
อ่ะแต่ก่อนแต่ก่อนเดี๋ยวพี่จะเล่าต่อแล้วกันแต่พาพี่ลงข้างล่างก่อนได้ไหม
เอ้าทำไมอะพี่
พี่กลัวความสูง
โอ้โหพี่มิวตัวพี่ก็ใหญ่โกความสูงอ่ะไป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 
อุ้มหน่อย
อึ๊บ ไป ไป
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ไปลงข้างล่างกัน จากที่เราเดินกันมาตะกี้นะพี่
อืม
สองข้างทางเนี่ยก็คือเต็มไปด้วยหอยปูอะไรมากมายเต็มไปหมดเลย
อืม
เฮ้ย นั่น
อะไร
ปลาเดิน
ปลาตีนไง
ไม่ต้องด่าก็ได้
ไม่ได้ด่าก็ปลาตีนจริงๆเนี่ย
แล้วไป
อ่ะเดี๋ยวพี่เล่าต่อละกันจากที่เล่าเมื่อกี้นี้
อืม
ก็คือไอ้พื้นที่ชุ่มน้ำนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแหล่งระบบนิเวศที่มีประโยชน์มากๆเลยคือเป็นแหล่งอาหารก็ได้ชาวบ้านเนี่ยสามารถมาหาอาหารจับสัตว์น้ำแถวนี้มารับประทานก็ได้หรือว่าเป็นเชื้อเพลิงก็ได้นะต้นกงกลางเนี่ยต้นกงกลางสามารถนำมาทำเป็นถ่านก็ได้
อืม
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ยังเป็นพื้นที่ที่ป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาติก็ได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยนะ
ยอด อันนี้สุดยอดมากสุดยอดที่สุดเลย
ใช่ แล้วนอกจากนั้นนะไอ้พื้นที่ชุ่มน้ำนี้เนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์เยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าพอน้ำทะเลเข้ามาปุ๊บ ดินก็จะมีสารอาหารเยอะแยะมากมายก็จะมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยมาอาศัยอยู่สัตว์เล็กสัตว์เด็กที่มารอการเติบโตแล้วก็จะกลับสู่โลกกว้างฟึบ
อื ม แล้วผมเคยได้ยินมาป่าอะไรนะ ป่าพุป่ะผมผมเคยเห็นใน
ป่าพุ
YouTube อะที่พี่อนันดาไปอะเหมือนกันป่ะพี่
เหมือน
เอ้า
ของป่าพุเนี่ยจะเป็นป่าที่เรียกว่าเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์แล้วก็จะมีต้นไม้เนี่ยงอกขึ้นมาแต่ว่าข้างใต้เนี่ยยังมีน้ำอยู่นะถ้าเปรียบเทียบก็จะเหมือนแบบเป็นฟองน้ำฟรุปแล้วก็จะมีต้นไม้เกิดขึ้นมา
อืม
ก็สรุปก็คือทั้งป่าชายเลนแล้วก็ป่าพรุเนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำทั้งสองอันเลย
อืมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
ว่าแต่เราเจอทั้งต้นไม้ ปลาตีน
อืม
กุ้งหอยปูปลาอะไรต่างๆเยอะแยะหมดเลย มีสิ่งหนึ่งผมยังไม่ได้เจอเลยอะ
จระเข้แน่ๆ
ใช่ครับจระเข้ไม่ใช่
ครับ ปลาวาฬ
ยัง
ปลาไหล
ยัง
หมู
ยังไม่หยุดอีกผมจะไปดูนกแล้ว
ทางนี้นกอะ
ทางนี้พี่
เอาเหรอ ตกลงใครพาไปกันแน่
เฮ้ยพี่มิวนั่นไงนก
ครับครับ นี่เขาเขียนอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าห้ามส่งเสียงดังเดี๋ยวนกหนี
โอ้ขอโทษพี่ก็ นกมันเยอะอะผมตื่นเต้น
แต่นกเยอะจริงๆด้วยดูนู่นดิ
ผมอยากไปส่องนกบ้างอะ
เราจะส่งยังไงอ่ะนี่ก็ยืนดูดิ เฮ้ย คนนู้นเขาใช้กล้องอยู่ปะเนี่ย เราไปยืมเขามา
ได้พี่ พี่ครับพี่ครับ ผมขอส่องนกด้วยได้ปะครับพี่
อ๋อได้เลยครับเชิญเลยครับ
พี่มิวเร็วมาส่องนกกัน
ขออนุญาตนะครับผม
ได้ครับ
เวลาพี่มาดูนกเนี่ยครับอันนี้คือ คืออยากอยากรู้ว่าบริเวณเนี้ยมันมีนกชนิดไหนบ้างครับ
อ๋อคือจริงๆต้องบอกก่อนครับว่าพื้นที่ของบางปูอะครับเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความหลากหลายทางด้านชนิดพันธุ์ของนกค่อนข้างมากทีเดียว
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นนกที่มาอาศัยหากินทำรังวางไข่นะครับก็มีหลายชนิด
อาศัย
แล้วก็มีทั้งกลุ่มของนกประจำถิ่นที่เราสามารถพบเจอได้ตลอดทั้งปี แล้วก็กลุ่มของนกอพยพอะครับที่เราสามารถเจอได้แค่บางช่วงฤดูกาลเท่านั้น
เขาบอกว่ามีนกที่บินมาจากแบบรัสเซียอะไรก็มีใช่ไหมครับ
อ่ามีครับมีนะมีครับแล้วเมื่อมันมาอาศัยสักพักหนึ่งก็จะบินกลับบ้านไปผสมพันธุ์ทำรังทำรังวางไข่ที่บ้านของเขาจะมีนกที่ใกล้ที่จะสูญพันธุ์หรือว่ามีแนวโน้มที่ใกล้ที่จะสูญพันธุ์ก็บินมาอาศัยหากินที่นี่เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวอย่างที่พบนกบ่อยๆก็นกตัวอย่างเช่นนกกาบบัว นกตีนเทียนนกกินเปรี้ยวนะครับในส่วนของนกอพยพอะครับที่ค่อนข้างที่จะหายากสามารถเจอได้ในบางพื้นที่อะครับในพื้นที่ก็สามารถพบเจอได้เช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นนกปากแอ่นหางดำแล้วก็นกนางนวลธรรมดา
แล้วนกนางนวลธรรมดามันหายากไงอะครับพี่
เออจริงๆแล้วชื่อนกนางนวลธรรมดาครับเป็นชื่อชนิดของนกนางนวลชนิดหนึ่งครับ
อ๋อ ผมก็ตกใจ
<laughs> ไม่ใช่แบบว่าธรรมดาหรือพิเศษนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็วันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าเราจะเจอนกหายากบ้างหรือเปล่า อ่าโอเคครับเอาตัวนี้ลงตัวนี้ลง เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราใช้ตัวนี้เป็นตัวปรับระยะสายตาของเรา
นี่เหรอครับ
ความกว้างของสายตาเราอ่าเราก็ปรับให้ให้ให้พยายามเห็นให้เป็นหนึ่งวงอะครับพอวงเดียวเสร็จปรับโฟกัสตัวตรงกลางนี้ครับตรงนี้หมุนได้ครับ
อ๋อ เอาตรงกลาง
อ่าแล้วก็พยายามให้มันชัดเราแค่เล็งไปที่นกตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับเฮ้ ประมาณนี้นะครับ
อืม
แป๊บนึง
ขอเล่นบ้างขอเล่นบ้าง
เขาเอาไว้ส่องนกไม่ได้เอาไว้เล่น
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยขอเล่นนิดนึง
<laughs>
อันนี้ไม่ส่อง
เอาส่องอันนี้กันแหละ
ไหนขอดูสิ
แล้วพี่มิวพาผมมาดูหมู่บ้านทำไมอ่ะพี่จะพาผมมาหาเพื่อนเหรอ
หาเพื่อนอะไร
อ้าว
พี่อะอยากพาเรามาดูการใช้ชีวิตของชาวบ้านแถวนี้ด้วย เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากการที่อยู่ใกล้ชิดกับพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย
อืมสุดยอดไปเลยครับ
โหแล้ววันนี้โชคดีมากเลยครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้เจอบุคคลที่จะมาเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของชาวบ้านในชุมชนนี้ แล้วก็เป็นคนที่ผูกพันกับสถานที่นี้มาอย่างยาวนาน ก็สวัสดีพันเอกสุรพงษ์รัตนโกเศศครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพวกเราสองคนขออนุญาตเรียกพี่ว่าพี่ตุ้มนะครับผม
สวัสดีครับ ยินดีครับ
ตะกี้พวกเราสองคนนี่เดินผ่านชุมชนมาเห็นแบบสองข้างทางนี่มีทั้งกุ้งหอยปูปลาอะไรแบบเต็มไปหมดเลยครับทั้งสดแล้วก็แบบแห้งด้วยครับผมก็เหมือนกับเราได้มาเดินซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับ
ครับ ครับคือแถวนี้ก็เหมือนกับตลาดสดเนี่ยเนาะชาวประมงพื้นบ้านออกไปหาสัตว์ทะเลกลับเข้ามาแล้วเนี่ยมีทั้งขายสดแล้วก็ทำแห้งเพื่อแปรรูปไปทำอาหารอื่นๆด้วย
อืม
มากมายครับ
นี้ก็เท่ากับว่าพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยเป็นเหมือนกับสิ่งที่คอยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของคนในชุมชนเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วเราจะสามารถเจอสัตว์น้ำอะไรได้บ้างครับในพื้นที่ชุ่มน้ำ
เวลาที่ชาวประมงกลับมาเนี่ยปลาหลักที่จะเห็นมากสุดก็คือปลากุเลาปลากดทะเลแล้วก็ปลาจวดซึ่งสามอย่างเนี่ยชื่ออาจจะไม่เพราะนะแต่อร่อยมากๆเลยแหละ ครับมีโอกาสต้องลองไม่ว่าจะเป็นสดหรือว่าเป็นแปรรูปก็ตามนะ
คือเวลาเรานึกถึงบางปูนะครับจะนึกถึงพื้นที่ชุ่มน้ำนึกถึงป่าชายเลน แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไป พอมีโรงงานมาตั้งแถวนี้ หรือว่าแบบมีชุมชนมาล้อมรอบเนี่ยมันเอฟเฟกต์อะไรบ้างไหมครับ
บางโรงงานเนี่ยที่มาตั้งเนี่ยจะต้องมีบ่อบำบัดน้ำเสีย มีการบำบัดก่อนก่อนที่จะลงพื้น
ถึงแม้ว่าจะมีนิคมอุตสาหกรรมขึ้นมา มีเมืองขึ้นมาเนี่ยตรงบริเวณนี้ก็ยังแบบสามารถรักษาความเป็นธรรมชาติได้อยู่
ได้ครับโดยเฉพาะยิ่งยิ่งเนี่ยบริษัทต่างๆโรงงานต่างๆที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียง
ครับ
เขาจะต้องเป็นพันธมิตรกับความเป็นธรรมชาติที่นี่ด้วยนั่นคือการทำ ซี เอส อาร์
อืมครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นการมาพัฒนาพื้นที่มาเก็บขยะทำความสะอาดหรือการปลูกไม้ปลูกป่าชายเลนเพิ่มเติมเรามีความร่วมมือกันมาตลอดเวลาอยู่แล้วฮะ
การที่อุตสาหกรรมที่พัฒนามากขึ้นมีชุมชนรอบนอกเนี่ยที่มีการขยายตัวมากขึ้นเติบโตมากขึ้นเนี่ยมันส่งผลดียังไงบ้างครับกับพื้นที่แถวนี้ครับ
เมื่อมีโรงงานมากขึ้น
ครับ
ที่ผมบอกน้องไปว่ามีการทำ ซี เอส อาร์ มากขึ้นมีการอนุรักษ์พื้นที่มากขึ้นมีป่าไม้มากขึ้นออกซิเจนมากขึ้นด้วย
อืม
อากาศดีมากอากาศบริสุทธิ์มากเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่มันกระทบเข้ามาหาเราที่เป็นผลดีก็คือว่าจะมีบุคคลมากมายหลายกลุ่มหลายๆอาชีพหลายๆวัยด้วยที่มาใช้พื้นที่บริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ออกกำลังกายตรงนี้มีโรงพยาบาลครับคนในย่านนี้เข้าน้อยมากเนื่องจากมีความแข็งแรงได้มาจากผลของการร่วมกันในการอนุรักษ์ธรรมชาตินี่แหละ
อืม อืมครับ อืมครับผมก็สรุปว่าทำให้อากาศแบบดีมากขึ้นส่งผลให้
บริสุทธิ์มาก
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อัตราคนป่วยก็น้อยลงด้วยใช่ไหมครับโอ้สุดยอดสุดยอดมากเลยครับ
ครับ น้อยลงด้วย
อืม โอ้โหดู
นกเยอะมาก
เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สนุกดิพี่ นอกจากสนุกแล้วนะ ผมยังได้ความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
อืม
เช่นเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำนะ เรื่องนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย และที่สำคัญนะ ก็ยังได้รู้ด้วยว่าพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยมีประโยชน์ต่อชุมนุมคอต่อเขายังไงบ้าง
อืมแล้วจากที่พี่ศึกษามานะพื้นที่ชุ่มน้ำในประเทศไทยเนี่ยมีแค่ประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดเลยนะ และพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยยังถูกเอาไปบุกรุกถูกคุกคามแล้วก็ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกซึ่งทำให้พื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยมีพื้นที่ลดลงทุกๆปีเลย
อืมนี้เราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำนี้ไว้เนาะ
ใช่แล้วรู้แล้วใช่ไหมว่าที่เนี่ยไม่ได้มีแค่เต้นลีลา
ทำไมต้องแซวผมด้วยเนี่ย
<laughs> อ่ะพี่ไม่แซวแล้วอ่ะตอนนี้นะเราสองคนอยู่ที่สะพานสุขตานี่
อืม
ก็จะเห็นว่ามีชาวบ้านมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขามาชมนกแล้วก็มารอดูพระอาทิตย์ตกด้วยนี่
อืมโอ้สวย
ใช่ไหม
แบบนี้ดิเขาถึงเรียกว่าความสวยงามของธรรมชาติ และที่สำคัญนะหาได้ง่ายๆด้วย
อืม
เพราะว่าที่เนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวเอง
ใช่ ใช่ก็คือสามารถใช้เวลาแค่วันเดียวนะ
อืม
ก็สามารถมาเที่ยวหรือว่ามาชื่นชมธรรมชาติ
แต่ว่าวันนี้พอได้มาเที่ยวที่เนี่ย ผมรู้ซึ้งถึงการแบบอนุรักษ์ธรรมชาติอะไรพวกนี้เลยอะ
รู้สึกไหม
ใช่ เพราะว่าการที่เราอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ย
อืม
มันจะนอกจากทำให้เราได้ซึมซับความสวยงามของมันแล้วเนี่ย
อืม
เรายังสามารถใช้ประโยชน์ของมันในการดำรงชีวิตและเศรษฐกิจได้อีกด้วย พี่มิว
อืม
พระอาทิตย์จะตกดินละ ไปดูพระอาทิตย์ตกกัน
ไป